วันนี้เรามาต่อการหาฟังก์ชัน sin cos tan ในข้อที่ 3 กันต่อนะครับสำหรับข้อที่ 3 เขาบอกว่าจากรูปนะในช่องว่างเนี่ยควรเติมมุมใดให้ถูกต้องนะครับแล้วเขาก็มีรูปเป็นสามเหลี่ยมอันเนี้ยมาให้นะโดยมันจะมีส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยแยกเป็น 2 รูปนะครับก็คือ ADB กับ ADC นะครับซ้ายกับขวานะโอเคนะครับแล้วเขาก็มีไอ้เจ้าค่า sin cos tan นะครับ โดยเว้นช่องว่างมาให้เว้นกล่องมาให้นะครับแล้วก็เท่ากับค่า เนี่ย อัตราส่วนของมันนะครับอัตราส่วนของฟังก์ชันไอ้เจ้าตรีโกณมิติเนี่ยนะครับ เริ่มข้อแรกอันนี้ทำยังไงดีอันนี้ต้องตอบเป็นชื่อมุมเนาะชื่อมุมก็เหมือนกับแบบฝึกหัดในข้อที่2ก็คือน้องก็ต้องตอบชื่อมุมให้มันเป็นชื่อเต็ม นะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยตัวแรกเนี่ยเขาก็เป็นไซน์แล้วก็กล่องช่องว่างๆเท่ากับ AD ส่วน AC ขั้นแรกเดี๋ยวพี่จะเขียน AD ด้วยสีเหลืองอันนี้ก่อน นะครับแล้วก็ AC เนี่ยก็คือสีฟ้าอันนี้นะครับทีนี้ฟังก์ชัน sin น้องไปทบทวนฟังก์ชัน sin ทีหนึ่ง sin คืออะไรครับ sin คือข้าม ส่วนด้วยฉากเก็ตปะงั้นแสดงว่าอันนี้เป็นด้านข้าม ส่วนฉากครับนี่อันนี้ก็คือฟังก์ชัน sin นะครับงั้น AD เป็นด้านข้ามครับ แล้วก็ AC เป็นฉากครับ ดูจากรูปแล้วชัดเจนครับมุมฉากอยู่ตรงนี้ครับงั้น AC คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากโอเคปะ เราได้แบบนี้แล้วก็คือ AC เป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากนะครับส่วนด้านตรงข้ามมุมนั้นก็คือด้านนี้ AD นะครับแล้วมันตรงข้ามกับมุมไหนล่ะนี่ครับย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปนี่เหมือนทำหัวลูกศรนั้นแล้วย้อนกลับไปปื๊ดนี่มันตรงข้ามกับมุม C นั่นเองเก็ตปะตรงข้ามกับมุม C นะครับงั้นอันเนี้ยน้องต้องให้ C เนี่ยเป็นจุดยอดนะเดี๋ยวพี่ไฮไลท์ไว้ก่อนนั้น C เนี่ยต้องเป็นจุดยอดและ C ต้องอยู่ตัวกลางปั๊บแล้วมีหัวลูกศรแบบนี้ก็คือเป็นจั่วเป็นตัวสัญลักษณ์ของมุมนะครับทีนี้น้องต้องมีหัวกับท้ายหัวกับท้ายน้องจะใช้เป็น A แล้วก็ C แล้วก็ D ก็ได้หรือน้องจะตอบว่า D แล้วก็ C แล้วก็ A ก็ได้นะครับได้2แบบเลย ACD ก็ได้หรือ DCA ก็ได้นะครับ พี่เอาเป็น ACD ละกันนะครับน้องจะตอบ DCA ก็ไม่ผิดนะโอเคป่ะแต่ถ้าจะตอบเป็น ADC หรือ DAC อย่างเงี้ยผิดถ้า A ไปอยู่ตรงกลางมันจะผิดทันทีนะครับงั้นข้อแรกก็ต้องตอบเนี่ยได้1คำตอบก็คือ sin ของ ACD หรือ sin ของ DCA นะครับข้อที่2เดี๋ยวพี่ลงมาฝั่งริมซ้ายให้หมดก่อนนะครับ ข้อที่2อันนี้มันเป็น tan ฝั่งนี้ข้อที่2อันนี้เป็น tan นะครับ tan คืออะไรเดี๋ยวพี่ลบอันนี้ให้เรียบร้อยก่อน Tan เนี่ยฟังก์ชันของมันคือข้ามส่วนชิดงั้นอันนี้เป็นข้ามครับแล้วก็ส่วนด้วยชิดโอเคปะนะครับงั้นด้านข้ามเป็น CD CD ก็คือตรงนี้ครับนี่ CD คือตรงนี้นะครับแล้วชิดคือ AD AD คือตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้ามครับแล้วอันนี้เป็นชิดครับอ่ะ ข้ามแล้วมันข้ามอะไรอ่ะนี่มันจะข้ามตัวมุม A ตรงนี้ครับนี่เห็นไหม ตรงข้ามกับมุม A ตรงนี้นะครับแล้วก็ชิดกับมุม A เหมือนกันเห็นไหมงั้นแสดงว่ามันกำลังพิจารณารูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับงั้นข้อนี้ A ต้องเป็นจุดยอด ให้ A อยู่ตรงกลางครับ A เป็นจุดยอดให้ A อยู่ตรงกลางโอเคปะทีนี้พอมันพูดถึงสามเหลี่ยมรูปนี้เหมือนเดิมครับ เมื่อ A อยู่ตรงกลางปั๊บหัวท้ายมันจะเป็นอะไร DAC ก็ได้หรือ CAD ก็ได้โอเคปะนะครับอ่ะพี่ขอเขียนเป็น DAC แล้วกันนะครับสำหรับข้อนี้นะ นี่น้องตอบได้2แบบนะ CAD ก็ได้หรือ DAC ก็ได้นะครับแต่ A ต้องอยู่ตรงกลางนะแล้วก็หัวกับท้ายก็จะเป็น D กับ C สลับกันได้นะครับ ต่อไปข้ออีกข้อหนึ่งนะครับ cos ของ อะไรก็ไม่รู้แล้วได้ AD ส่วน AB โอเคปะ AD เนี่ยสำหรับฟังก์ชัน cos มันจะเป็นชิดส่วนด้วยฉากโอเคปะงั้นด้านบนเป็นชิดครับ แล้วด้านล่างเป็นฉากครับโอเคปะ ชิดคือ AD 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 คือตรงนี้ครับชิดนะแล้ว AB คือฉากนี่ งั้นณตอนนี้มันกำลังพูดไอ้เจ้าสามเหลี่ยมด้านซ้ายแล้วครับ ด้านนี้เป็นด้านชิดครับแล้วด้านนี้เป็นด้านฉากครับโอเคปะ ชิดกับฉากแบบนี้นะครับทีนี้มันชิดอะไรล่ะสำหรับฟังก์ชัน cos อันเนี้ยมันต้องชิดตัว A ครับ พี่มันชิดตัว d dog ไม่ได้เหรอ d dog มันอยู่ตรงมุมฉากเห็นไหมเนี่ยไอตัว d dog มันอยู่ตรงมุมฉากมันเลยชิดตัว d dog ไม่ได้นะครับมันเลยต้องชิดตัว A นั่นเองมันล็อกไปเลยนะพอเราได้แบบนี้ปุ๊บแสดงว่าอันนี้ต้องเป็น cos แล้วมีมุม A อยู่ตรงกลางแล้วปับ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  หัวท้ายล่ะหัวท้ายจะเป็น BAD ก็ได้หรือ DAB ก็ได้ครับBAD ได้ทรงยังแบดแซดยังบ่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ BAD เอาพอดีเลยเข้ากับเพลงพอดีเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้BAD เป็น cos BAD นั่นเองนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับ3ข้อทางฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับเหลืออีก3ข้อเหมือนเดิมพี่เทปทำให้น้องๆลองฝึกลองทำเองดูก่อนนะครับเมื่อทำเสร็จเดี๋ยวค่อยกด play คลิปดูนะ
A few moments later.
เรามาดูอีก3ข้อที่เหลือนะครับถ้าน้องๆลองทำเองเสร็จแล้วนะสำหรับในข้อทางด้านขวามือเป็น cos อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เป็น BD ส่วน AB นะครับเหมือนเดิมน้องก็ไปไล่จากไอ้เจ้าฟังก์ชัน cos เนี่ยมันจะคืออะไรนะชิดส่วนฉากงั้นด้านบนเป็น ชิดเนาะแล้วด้านล่างก็เป็นฉากนะครับอ่ะงั้นอันนี้อ่ะเดี๋ยวลบรูปนี้ก่อนเหมือนเดิมนะครับไอ้เจ้าชิดเป็น BD เส้น BD คือเส้นนี้นี่ BD คือเส้นนี้นะครับอันนี้เป็นชิดเนาะ แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งคือ AB AB ตรงนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับโอเคปะนะอ่ะงั้นได้ชิดแล้วก็ส่วนด้วยฉากทีนี้มันชิดอะไรล่ะมันต้องชิดตัว B boy ครับ มันต้องชิดตัว B boy เพราะว่ามันจะไปชิดตัว D dog ไม่ได้ตัว D dog ก็เหมือนเดิมเนาะมันอยู่ที่มุมฉากอยู่แล้วไม่ได้นะครับอ่ะงั้นอันนี้ B boy ต้องอยู่ตรงกลางอันนี้เราเติม B boy อยู่ตรงกลางครับเป็นมุม B โอเคปะหัวท้ายสลับได้ครับ A B แล้วก็ D ก็ได้หรือจะ D B แล้วก็ A ก็ได้นะครับอ่ะพี่ขึ้นรอบนี้พี่ขึ้น A ก่อนบ้าง เป็น A B D นะครับแต่จะเป็น B A D ไม่ได้นะครับ B ต้องอยู่ตรงกลางนะ ต่อไปทีนี้ไซน์บ้างอ้าวไซน์อะไร ไซน์เป็นข้ามส่วนฉากโอเคป่ะนะครับงั้นข้าม CD CD เป็นข้ามอ้าว CD CD อยู่ไหน CD อยู่นี่ แล้วก็ส่วนด้วย AC AC อยู่นี่นะครับงั้นอันนี้เป็นด้านตรงข้ามและด้านตรงนี้เป็นด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะครับอ่ะงั้น ไอ้เจ้าตัว CD เป็นด้านตรงข้ามมันข้ามกับอะไรล่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันข้ามกับมุม A ครับเห็นไหม เนี่ยมันเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม A นั่นเองนะครับงั้นอันนี้ก็คือแนบอิงมุม A พออิงมุม A เสร็จปุ๊บ A ต้องอยู่ตรงกลาง ได้แบบนี้พอ A อยู่ตรงกลางปั๊บทีนี้สลับหัวท้ายยังไงก็ได้ครับจะ C A แล้วก็ D ก็ได้หรือจะ D แล้วก็ A แล้วค่อย C ก็ได้นะครับอ่ะอันนี้พี่ขึ้น D ก่อนบ้าง D A C นะครับ D กับ C สลับหัวท้ายได้นะแต่ A ต้องอยู่ตรงกลางนะครับไปข้อสุดท้ายกันข้อสุดท้ายเป็น tan อะไรก็ไม่รู้แล้วได้ BD ส่วน AD เนาะ BD ก็คือด้านนี้นะครับ BD คือด้านนี้นะอ่ะ tan ฟังก์ชัน tan ก่อน tan มันคือข้ามส่วนชิดเนาะ ข้ามและส่วนด้วยชิดนะครับแล้วก็อ่ะงั้น BD เป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามนะครับแล้วก็ชิดจะเป็นด้าน AD AD คือด้านนี้ นะครับอันนี้เป็นด้าน ชิดนะครับอ่ะเป็น BD ส่วนด้วย AD เป็นข้ามส่วนชิดนะครับอันนี้มันก็จะ อิงกับมุมใดล่ะนะครับ tan เนี่ยด้านตรงข้าม ต้องขึ้นก่อนเนาะงั้นเป็นข้าม A โอเคป่ะข้าม A นะครับข้าม A ก็แสดงว่าอิงกับมุม A นี่แหละนะครับ งั้น A ต้องอยู่ตรงกลางเนี่ยน้องก็ใส่ A ตรงกลางก่อนเลยแล้วก็ยังไงต่อดีอ้าวก็ BAD ก็ได้นี่ bad อีกแล้ว bad อีกแล้วโอเคป่ะหรือไม่ก็ DAB ก็ได้นะครับสลับกันได้นะงั้นอันนี้พี่ก็ใส่ BAD อีกโอเคป่ะ นี่ส่งอย่าง bad sad อย่างบ่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยถ้าเกิดว่าน้องๆทำเองนะครับแล้วเติมได้แบบนี้ก็แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าไอ้ไซน์นั้นอ่ะมันจะต้องเป็นไซน์มุมใด ไซน์ cos tan มุมใดถึงจะได้เป็นคำตอบตามที่โจทย์เขาต้องการมานั่นเองนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 3 ในแบบฝึกหัดนี้นะครับไว้คลิปหน้าพบกันต่อคลิปข้อที่ 4 นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ